ค่ะสวัสดีค่ะ
ไหนดอกไม้ ไม่มีให้เลย
ได้แล้วตายนะ
อะไรนะ
ดอกไม้สีขาวได้แล้วตายนะ
ได้เราต้องตายเหรอ จบ
กราฟจะเป็นอะไรนะดรสโน
ลูซี่ค่ะ
ดรสลามกับดรเล่
ลาเล่
เออเอาสิได้นะ
ส่งให้มันงง
เอาเลยเนาะ
อย่างแม่ตัดใหม่อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง
แม่เร็วเกินไม่เป็นไร
แม่
เอาอย่าง
finish หรือยัง
finish look เลยยัง
ใครมีเรื่องอะไรเหรอทำไมถึงได้แบบมาเยอะนะ
วันนี้มันงาน
มาแล้วตัวแม่เริ่มแล้ว
ของงานเธอก็เธอมีเรื่องเล่าให้ฟังเธอบอกมาเลยมาเลย
ตัวแม่ไม่ ตัว
เออ
หนุ่มเวลา
ตัวแม่ตัวมัม
นี่
ทำไมมาเยอะจัง
ประจำเดือนแล
ฝั่ง้โน้นฝั่งโน้นเริ่ม
ว
อะไรแม่
ฝั่งโน้นเริ่ม เออใช่
นี่เป็นปัญหาเริ
เนาะ
เริ่มใหม่พี่แจ๊ค่
ม
อะไร
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เอาไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะ
ใช
ไม่รับอีเวนต์เลย
่
ยังจัดผม
เอายัง
จัดผมก่อน
เริ่มแล้ว 3 2
อ่ะ
เอาเริ่มค่ะ
ดูนะคะวันนี้ร้องเพลงเปิดเลย
การล่าพรีเมียร์
1 ว้าย
เราเป็นลูซี่มาแบบเก๋
นั่นไง
ใช่ค่ะก็เป็นแฟนคลับสำหรับ Hunger Games อยู่แล้วด้วยค่ะวันนี้ก็ได้มาร้องเพลงก็ดีใจยินดีค่ะยินดีอยากมาร้องด้วย
เป็นไงฮะ
ๆเป็นยังไง
ความรู้สึกเราเพราะมันเป็นรอบ gala premiere ด้วย ยอ
ใช่เป็นหนังที่ชอบมากแล้วก็รอบกาล่าด้วยวันนี้ก็รู้สึกแบบอยากมาดูว่าเรื่องราวก่อนที่จะเกิด Hunger Games มันเป็นยังไงบ้างเลย
อ่า
ร้องเพลงด้วยเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นกลัวร้องเพลงผิด
อ่า
<laughs> ค่ะ กลัวร้องเนื้อผิดด้วยใช่ค่ะ
ส่วนตัวบอกว่าอ่านเป็นแฟนมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ภาคแรกอ่าน
ครับอาจารย์
ใช่เป็นแฟนหนังแฟนหนังสือด้วย
หนังสือด้วย
จะข้ามน้องกลับมากับนะ
ค่ะก็ชอบมาก
เออ
กลับเป็นไงบ้าง
ครับผมวันนี้
เกิดทันหรือเปล่าเรื่องเนี้ย
ทันครับทันแต่ว่าถ้า
อุ้ยนะ ดูนะไม่ได้เก่าขนาดนั้น
ไม่นาน มันไม่นานขนาดนั้นเธอ
เล่นตัวเองเล่นตัวเอง
ถ้าเป็น ใน part หนังสือเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดตามครับผมเราจะมาติดตามใน
เออ
part ที่เป็นภาพยนตร์แล้วครับ
อ่า
ใช่
ชอบอะไรของเรื่องนี้พี่กัฟ
โอ้ชอบที่เขาจะมีตัวแทนนี่แหละครับผมคือ
เออ
เขาจะมีตัวแทนของแต่ละเขตแต่ละประเทศคือแบบมาสู้กันเพื่อเอาแบบเอาผู้ชนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็รู้สึกอินนะเวลาดูด้วยความที่แบบเราเป็นเด็กผู้ชายด้วยนะครับพอแบบ
เออ เออ เออ
มันมีแบบความ survival มีอะไรพวกนี้เข้ามามันทำให้เรารู้สึกอินกับตัวหนังมากๆ
เออ
อินกับ character วันนี้ก็คือประธานาธิบดีสโนว์
เลยครับ ใช่ครับผม
เออ เราอยู่เขตอะไรคะ
ซึ่งเอาเขาเป็นประธานาธิบดีคือเป็นตัวใหญ่เลยครับผม
เออ เออ แล้วถ้าเป็นพนาวุฒิเองจะอยู่เขตอะไร
เขต
ลาดพร้าวไหม
พระประแดง
พระประแดง
พระประแดง ได้ไหมครับพระประแดง
เออหนูนาอยู่เขตอะไรคะ
มาทางห้วยขวางค่ะใกล้ใกล้ๆวันนี้ใกล้
ห้วยขวาง
อันนี้ในเมือง
เออ
ๆใช่อยู่ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
อันนี้ในเมืองหน่อย
เออ
ใช่ครับ
<laughs>
มาแบบหล่อคุณชายมาก
ใช่ครับผมวันนี้ผมก็มาในลุคของท่านประธานาธิบดีสโนว์เนี่ยแหละครับผมซึ่งในภาคนี้นะครับผมทางตัว The Hunger Games เนี่ยเขาก็จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ60 64 ปีก่อนที่จะเกิด The Hunger Games ในภาคปัจจุบันครับผมซึ่งเราก็จะได้ย้อนกลับไปดูถึงประวัติความเป็นมาของ The Hunger Games ด้วย แล้วก็ได้รู้ถึงประวัติของตัวประธานาธิบดีสโนว์มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
แล้วก็คือผมยาวผมเรายาวพอดีเหมือนกับในเรื่องเลย
ใช่ครับผมเรียกได้ว่า character นี่คือพอดีเลยเพราะในเรื่อง
แต่ต้องสีทองนะความจริง
ทองไม่ไหวครับดำก่อนแล้วกันครับผม
ไม่จริงๆอันนี้คือเป็นวิกนะ
ใช่
เป็นวีคเพราะว่า
จริงๆข้างในเป็นสี
ข้างในเป็นสีทอง
คือ
ทอง
เหรอ
เออ
เอ้ยเลย
สีดำ สีดำไม่สีดำ
เออเอาฝากเชิญชวนหน่อยค่ะจะเข้าโรงภาพยนตร์แล้ว
โอเค
อ๋อมี
รับเลย
โอเคได้ครับผมก็ขอฝากพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับแฟนคลับ The Hunger Games ทุกๆคนนะครับผมตอนนี้ The Hunger Games The Ballad of Songbird and Snake นะครับผมเข้าโรงภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ The Hunger Games นะครับผมก็อย่าลืมมาติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
นี่ขอบพระคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
สวยหล่อสุดๆเ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ลยเลิศ
ค่ะ
ครับ
เลิศ
หนู
กับหมอนะเราอ่ะ
เท่านี้เนาะ
โอเค
กลัวกลัวกลัวเจอมาเยอะแล้วกลัว
เลิศมาก โอเค
ครับต่อ